ลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 มิถุนายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้น ดาวพฤหัสยังคงทับลัคนานะครับได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์อยู่ ดาวพฤหัสมาจากเรือนกระดุมพระคือเรือนการเงินแล้วมาจากเรือนลาภะก็คือเรือนลาภผลนั่นเอง นั่นก็เท่ากับว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกุมยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ จะติดขัดอะไรก็สามารถจะหยิบตรงนู้นตรงนี้มาใช้ได้เสมอ แล้วก็ยังจะมีรายได้พิเศษเข้ามาเสมอด้วย แต่อย่างไรก็ดีจะมีอยู่หนึ่งวันที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั่นก็คือวันพฤหัส วันพฤหัสระวังเรื่องเสียเงินเสียทอง ระวังเรื่องนะครับการเจรจาอะไรบางอย่างในการเงินแล้วมันเสียเปรียบนะครับแม้แต่จะสั่งของออนไลน์ก็ขอให้ดูให้ดี นะครับในช่วงวันพฤหัสนะครับวันเดียวในสัปดาห์หน้านี้ วันอื่นๆต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองมีเข้ามาตลอดแล้วอีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะครับ จะมี ลู่ทางดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามานั่นหมายความว่าลู่ทางหรือโอกาสที่ดีตรงนี้นั้นจะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกุมในสัปดาห์หน้านี้นะครับ อย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีกุมดาวศุกร์ไปโคจรเป็นราชาโชคนะครับ แต่ก็ไปอยู่ในเรือนอรินะเงินได้มาก็มีอันต้องใช้ไปอ่ะเหมือนกับมันมีกิเลสอยากได้โน่นได้นี่ตลอดเวลาเลยนี่คือชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีแพลนมีโปรเจกต์อะไรต่างๆมากมาย นะครับที่อยากจะทำโน่นทำนี่แล้วมันก็ทำให้ต้องจ่ายเงินออกไปแต่ก็ยังโชคดีนั่นแหละที่ดาวพฤหัสมันทับลักอยู่มันยังมีเงินมีทองเข้ามาตลอดนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกุมนั้นดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองตีโกนถึงลัคนาราศีกุมนะครับตีโกนกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคซะด้วย นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีโอกาสจะได้โชคจากคนรักคู่ครอง หรือคนรักคู่ครองนำโชคมาให้ นะครับ น่าจะให้แฟนหยิบลอตเตอรี่ให้สักคู่สองคู่นะมีโอกาสจะถูกนะแฟนนำโชคมาให้ไง ดาวอาทิตย์ไปตีโกน ถึงดาวพฤหัสและดาวอาทิตย์ได้ราชาโชคด้วย นะครับ ตีโกนร่วมธาตุลม นั่นหมายความว่าคู่จะนำโชคดีมาให้ หรืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องแห่งความโชคดี น่าจะมาจากคู่ในสัปดาห์หน้านี้ ส่วนคนที่ยังโสดนะครับ สัปดาห์หน้านี้ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี ถ้าเจอใครในสัปดาห์หน้านี้ถือว่าเพศตรงข้ามนำโชคดีมาให้ หรือเจอคนที่มีพื้นฐานฐานะดี หรือเขาเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดี หรือถ้าเกิดได้คุยกันแล้วในสัปดาห์หน้านี้ ถือว่าคุยแล้วมีความสุข คุยแล้วคุณ happy คุยแล้วมีความรู้สึกว่าคนนี้คุยแล้วเข้าถูกคอกันอย่างดีนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล